มะยงชิดจัดเป็นผลไม้คุณภาพราคาดีนะคะ ส่วนใหญ่นิยมซื้อเป็นของฝาก อีกทั้งมีผลผลิตในช่วงเดียวก็คือราวเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมของทุกปี สวนมะยงชิดแห่งนี้ชื่อว่าสวนน้ำทิพย์ค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก มีคุณไพฑูรย์น้ำทิพย์เป็นเจ้าของ พื้นที่ราว 13 ไร่ปลูกมะยงชิดได้ 700 ต้น โดยใช้ระยะปลูกระหว่างต้นและระหว่างแถว 7x7 เมตร คุณไพฑูรย์บอกว่าการปลูกมะยงชิดด้วยกิ่งทาบขนาดใหญ่ จะทำให้ต้นพันธุ์หาอาหารได้ดีกว่าต้นพันธุ์ขนาดเล็ก หรือการเพาะขยายพันธุ์ด้วยรูปแบบอื่นๆ และต้นตอก็จะเป็นต้นมะปรางเปรี้ยว ซึ่งมีการเจริญเติบโตเร็ว ส่วนการปลูกและการดูแลรักษาอื่นๆ ลองไปฟังคุณไพฑูรย์ค่ะ
เราปลูกในดินถม ปลูกเราก็ใช้แกบ ขุด50ลึก50กว้าง50แกบผสมนะฮะก็ใช้ปุ๋ยคอกเก่าที่สลายแล้ว ก็ปนนิดหน่อยนะ แล้วก็จะให้โตดีก็ต้องใช้เม็ดปุ๋ยเม็ดช่วย ก็ใส่เย็นรดน้ำเช้า ไม่ขุดนะ พอขุดแล้วมันจะตัดรากเพราะ ไอ้มะยงมะปรางเนี่ย รากจะกินผิวดิน
ช่วงที่เริ่มติดดอกต้องลดปริมาณการให้น้ำลงเหลือสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง หลังจากที่ติดเป็นผลแล้วก็เริ่มฉีดไคลโตซานและปุ๋ยมูลสัตว์ นับตั้งแต่ติดดอกจนเก็บผลผลิตได้ใช้ระยะเวลาทั้งหมด 75 วัน ทั้งนี้เฉลี่ยแต่ละต้นจะให้ผลผลิต 35-50 กิโลกรัม หรือคิดทั้งสวนก็ปีละประมาณ 3-4,000 กิโลกรัม สร้างรายได้ปีละไม่น้อยกว่า 500,000 บาท ส่วนราคาของมะยงชิดก็ขึ้นกับขนาดของผลค่ะโดยมีฐานราคาตั้งแต่กิโลกรัมละ 100-700 บาท ตัวอย่างเช่น มะยงชิดผลโตขนาด 12 ผล น้ำหนัก 1 กิโลกรัม จะขายได้กิโลกรัมละ 300 บาท รองลงมา 15-16 ผลต่อ 1 กิโลกรัม จะได้ราคากิโลกรัมละ 200 บาท ซึ่งคุณไพฑูรย์บอกว่าปีนี้อาจจะได้มากกว่าปีอื่นๆเป็นเท่าตัว เนื่องจากผลผลิตดกเป็นพิเศษค่ะ ทีมข่าวมติชนทีวี รายงาน